นี่ครับ <laughs> เอ้าซอยกันบัดซอยกันเออหูหูหูวิธีแล้วบัดหูวิธีแล้ว
เอาคนละบาท
เออ นี่ครับต้องกดลงต่ำๆแล้ว
จะไปอ่าจะไป
จะไปก้อยกุ้งนะกุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้น
เขาเรียกอะไรนะแม่จะไป จะไปสอนกุ้ง
อ่า
จะไปซ่อนกุ้ง
จะไปซ่อนกุ้ง กินข้าวที่ริมเขื่อนนะคะเขื่อนสิรินธร
นี่อุปกรณ์สอนกุ้งนะครับ
อุปกรณ์อุปกรณ์บอกไทยหัวเราอยู่
อุปกรณ์เจ้าอุปกรณ์
เอา
อืม
เอาคนงามๆคืน
เอ่อกำลังจะไปกินข้าวอยู่ริมเขื่อนนะคะเด้อ
อืม
ไปปิกนิกค่ะไปปิกนิก ไป
ทีมงานก็จะขึ้นรถ
ที่แม่กำลังขึ้นรถเด้อค่ะเด้อกระปุกปลาแดกที่หายห้าว
ก็คืออยู่ว่าแม่
เราจะไปสอนกุ้ง
กุ้งเต้น
จะไปสอนกุ้งกันนะคะ
เออ เออ
รักษา
ตอนนี้เขาจะมาทำการมาสอน สอนกุ้งนะครับ มือสอนเขา นี่ละ
จะถอดเกือบเด้อ ขี้ต้มเด้อนี่ขี้ต้ม
อ้าวบ่
อย่า ขี่เรือบ่ได้บ่
โอเค ตอนนี้กำลังสอนอยู่นะครับ อืม อันนี้มาสวยโพดปกติต้องมาแต่เช้านะครับเนาะ
แม่นครับต้องเย็นๆเนี่ยอากาศเย็นๆนี่
บ่บ่เช้าก็เย็นๆ
ครับ
เนาะอากาศเย็นๆ
ครับ
อืม
เย็นๆนี่ถือแห้งนะครับมันปลากุ้งมันอยู่ตื้น
อืม อ๋อ ครับ ครับ หืมดีดได้อยู่ เออ
บ่มีกระสอบเนาะมันจังบ่ได้ถือ
ได้อยู่
ขึ้นเรือต้องทันบ่แม่ เห็นอยู่ปะ
เบิ่งพี่เบิ่งโอ้มันก็มี
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
จักสิบเทื่อยี่สิบเทื่อก็ได้อ่ะมันโหลดออกละ
ไซ
โอ้อ้าวคือ ได้อยู่ได้อยู่
งามที่เนี่ย
อืม
งมงมองนี่นี่
เอาลองครับ
อันดำๆนี่ลูก
เวลาสอน เลือก เศษไม้ เศษใบไม้ออกนะครับ
เขียดตะปาด
ไม่ใช่เด้คางคกก็คางคกเด้
เขียดเขียด
เขียดตะปาดคือเขียดตะปาดได้เขียดขายาว
มันหนาลง
เลือก
หอย
หน้าไม้ออก
เก็บมาหอยด้วย
อู้นี่ใหญ่เลยปวดปวดใหญ่เอ้ย
อืม อืม ถ้ามาแต่เด็กหนอง
อืมมาแต่เด็กนี่ห่วยบ่ได้ย่างไกลบ่
อืม มันเบิ่งดีๆเด้อบ่เห็นพุ่น
พูน
มามามา
อืม
ตามเขามา
ตอนนี้มันใสครับมันแต่เนี้ยบ่ทันเห็น
อืม
มันใสๆอยู่
มันอยู่น้ำขอบอันนั้น
คันตัวนั้นไปที่ตัวนั้นมันเห็นชัดเลย
แม่น อันนี้มันใสไปน้ำกับ ผ้า สวิงนะครับ
เออเห็นเย็นบ้านนี่กำนึง
คันเฮามาสอนเช้า
เอาอันนี้งูเลยดิ
นะ
เอาอันนี้งูเลย
ว้าย
เฮ้ย
อันใหญ่กว่า
นี่ครับ ทางไปเลยทางไปเลยไปเลย <laughs> โอ้ย แห้งดิ ต้องกำลังแขนหลายเลยครับตัวนี้ กำลังแขนต่างหลายในตัวนี้
มันใหญ่กูมูมันใหญ่กูมู
มันอันใหญ่ เออยกขึ้นพร้อมมัน
หมันกูมูพร้อมไหนนั่น
อืม
บ่เตรียมบ่เศร้า
มาเตรียมบ่เศร้า
นี่
<laughs> สอนเนี้ยครับอันนี้สอนเนี้ย เออ อันนี้ลงเทือแรกอันนี้อันใหญ่ๆเนี่ยเพิ่นจิตได้บ่เพิ่นจิได้หลายบ่ได้เนี่ยบ่ทันได้เห็นนำบ่นี่ สองมือมันถนัดกว่ากันครับ สองมือมันถนัด นักอีหลีครับนักอันนี้ ต้องสิดันน้ำน้ำทั้งเลย ดันน้ำน้ำอันนี้ก็นักก็แห้งแล้ว
บ่ที่อาศัยสวนยามมื้อเช้า
โอ้ยครับโอ้ย เมียบนักอีหลีเนี่ย ไหวพี่น้อง บ่ไหวบ่ไหว
บ่ไหวเห็นบ่
อ่ะบ่ไหว
นี่อยู่หั่นบ่หลาย
เออ
ปากกา
อันนี้ปากกา
คนอีสานเอิ้นปากกา
อืม
แต่คนไทยเนี่ยเขาบ่ฮู้
อืม
คนไทยประกาศ
ปลาหมอปลาหมอเหยียบช้าง
เออ
ปลาหมอช้างเหยียบที่ว่าล่ะ มันก็เลยเบียนมันก็เลยตัวใหญ่
หลายอยู่ดิครับเนี่ย
พ่อพ่อสิเบิ่งแม่หรือแม่สิเบิ่งพ่อ
มีหลายอยู่
ได้ละละห้าร้อย
รู้สึกว่าแม่นางเป็กอยู่
อืม
ไปขายได้ละละห้าร้อย
เออ สิดูสิดูเก็บบ่ น้ำน้ำหมดสอนแล้วผู้เก็บมันว่า อืม เอาผู้เก็บผู้เก็บว่าท่านผู้สอนแล้วว่าผู้เก็บ
แต่อันเพราะอะไรโอ้ยไม่ใช่แล้ว
อืม นี่ครับน้ำเขื่อนแม่น้ำสิรินธรนะครับใสติ่งดิ่งนะครับ น้ำเย็นครับ อยู่เขื่อนนะครับผม เอาแม่นบ่เอาให้หมอบ่
จะเอาออกจากทางใส่หมอ
เลือกอยู่เท่บ่ เส้นนี้ฮะ
นี่เด้ ไปกันมั่งไปล้างอีกทีอุ้ย ตื่นก็
อืม
ตกใจหมด
เวลาอยู่ครับ
อืม
บางน้อยๆบ่เคยกิน โอ้ยตัวใหญ่กว่าปกติน้อยเดียว ผู้นึงก็ขายหาอร่อยคนไหน
มันน่ะ
ทีนี้กุ้งก็ล้างมาแล้วนะครับตอนนี้ก็จิก้อย
ค่ะล้างแล้วเรียบร้อยแล้ว
เตรียมเครื่องกำลังเตรียมเครื่อง
กำลังสิก้อยค่ะ บีบใส่แต่ว่าจักสิเปรี้ยวหรือบ่ดอกปกติมันจะเปรี้ยวนี่แหละ
อ้าว
แล้วแม่มักคนกินเปรี้ยวบ่จ๊ะ เอาแบบเผ็ดหรือแบบบ่เผ็ด
มาในบักพริกครับโอ้
โอ้พ่อแม่โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดได้นั่น
เผ็ด เผ็ดแห้งบ่
จ้า
ใส่ได้ก่อน
อ่าติงกินบ่เผ็ดเผ็ดได้น่ะ
อ้าวใจรอด
แม่นบ่เอาออกที่ละนี่นี่
ใจไปรอด
เอาไว้ไปญี่ปุ่นก็หมอนั่นน้อยๆก็ได้ไปญี่ปุ่น
ติงน่ะกินบ่เผ็ด
แล้วกินบ่
เอาใจไปรอดเออกินน้ำกันเนี่ยละ อ่าเผ็ดก็ใส่ลงไป
หรือว่า
เขาครัวครับเขาครัวป่ะครับ
หรือว่ามันของดิบเขาก็ มักรสจัดนี่
นี่
แม่ทุกคนมาก็คือกัน
นี่ครับ
อันติงน่ะกินบ่เผ็ด
เขาไปเห็นได้ยากตั้งแต่พี่อยู่ใส่
แนวนัว สุรส สุรสใส่ไป
อยู่นอกจ้ะอยู่นอก
อ้าวน้ำปลา ครับน้ำปลา
อยู่จานน้ำเพิ่นเหมือนที่จ้ะ
ใส่แต่ของคนน่ะ
หอมบัดซอยหอม
ไปเอาก็ตักน้ำแข็งอยู่
อ๋อ ชิมดูเผ็ดนี่
มานี่ก็หอมเอ้ยบัดใส่
เอาเอาชิมมึงหนู
อ่า
ยิบมึงจะโตนั่น ปากดีแต่ว่าแม่เป็นคนกินจืด
จะจะหนวดจะหน่อย
สิกินอยู่ซื่อๆอยู่หมู่บ่นัวน่ะนะเป็นจังไง
ที่จะหนวดเดี๋ยวหนู
ก่อยก็ก่อยอยู่แดดเนาะเจ้าก็บ่ฮ้อนบ่
ขาดอะไร อืม
มันบ่ถึง
อืม
ผงนัว
ผงนัว
เออใส่ลงไป
อ้าว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ปกติแม่เฮ็ดกินแม่
แม่น
ออกได้โทรทัศน์โทรศัพท์
อะไรจ้ะ
ว้าว
ปกติแม่ตะไคร่นะแม่เอาโรย ไม่ใส่ตะไคร่ลงอ้าวยกไปเลย อ้าวเอาไปเลย เดี๋ยวเลยนะ
นี่เรียบร้อย
บริหารหมูพริกไปโรยแล้วจะติดบ่ต้องเผ็ดบ่หนู
ก็ฝูงบินตำเฮา
เครื่องบินตามมาแล้วเด้อ
อ่า นะครับ
ระเบิดระเบิดค่ะระเบิด
เฮาจะชิมมัน บ่สิชิมใส่สอง ตักถ้วยชิมเลย
คนหนึ่งเอาข้าวเหนียวมานั่งน่ะเมื่อคุณ
อื ม ชิมเบิ่งนะครับ
เฮาว่านี่
ก้อยกุ้ง
กัดบ่ได้ดอกบักพริกมันเผ็ดแฮะ
อันละหน่วยที่จานละหน่วย
อืม อืมกุ้งสดๆเลย
เด้อพี่น้องเด้อ
ยกมา
เออผู้ชมแม่เด้อแม่ตัวหมู
ได้
ตัวหมูนี่ผมเก็บตัวเลย
เพราะว่า
แซ่บน้อง
แซ่บ
แซ่บ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเด้อขอบคุณครับ
ตอนนี้บ่ค่อยฮ้อนปานใดเนาะ
มันบ่หอนมันลง
อืม
มันเย็นเลยบัดนี้มันสิอยู่เครื่องเครื่องเลยบัดนี้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย พวกเขาอยู่ไกลน้ำก็สิหูดอก